เทคโนโลยีคือตัวช่วยที่ทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายมากขึ้น แต่ก็ต้องระวังกับสิ่งที่อาจจะตามมาได้ นั่นก็คืออาชญากรรมทางเทคโนโลยี มันมีอะไรบ้าง หาคำตอบได้ใน TechPop Topix ครับ เหล่ามิจฉาชีพนะครับได้พยายามหาวิธีการก่ออาชญากรรมในรูปแบบใหม่ๆ โดยนำเทคโนโลยีมาใช้เป็นเครื่องมือ ได้แก่ หนึ่ง เครือข่ายแก๊งอาชญากร เช่น เครือข่ายหลอกให้รัก หรือ Romance Scam เครือข่ายปลอมอีเมลแล้วหลอกให้โอนเงิน แล้วก็แก๊ง call center เป็นต้นครับ สอง การหมิ่นประมาทออนไลน์ เช่น การโพสต์ด่าหรือประจานผู้อื่น ก็นับว่าเป็นอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเช่นเดียวกันครับ สาม การละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา เช่น การนำภาพที่มีลิขสิทธิ์ของผู้อื่นมาใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัว อย่างเช่น การนำมาใช้ขายสินค้า ก็ถือเป็นความผิดนะครับ สี่ เครือข่ายการค้ามนุษย์และค้าประเวณีรูปแบบต่างๆ การค้าประเวณีเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี การผลิตและเผยแพร่สื่อลามก เหล่านี้ก็ถือเป็นอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครับ ห้า การฉ้อโกงในรูปแบบใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน อย่างเช่นการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์แล้วได้ของที่ไม่ตรงตามรูปโฆษณา หรือโดนเบี้ยวไม่ส่งสินค้า หลอกให้ลงทุนออนไลน์ในรูปแบบแชร์ลูกโซ่ หลอกให้ลงทุนในสินทรัพย์ใหม่ๆ อย่างเช่นเงินดิจิตอลเป็นต้น จะเห็นได้ว่าอาชญากรรมทางเทคโนโลยี มีการพัฒนากลวิธีหลอกลวงที่แยบยลขึ้นเรื่อยๆ ถ้าหากเรารู้ไม่เท่าทันเหล่ามิจฉาชีพเหล่านี้ ก็อาจหลงตกเป็นเหยื่อพวกเขาโดยไม่รู้ตัวนะครับ